สวัสดีค่ะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
จะยิงต่อผู้ร้ายเตรียมปืน
สัตว์ สบู่ลีน่าจังนะคะ ล้างและหีหอมสีชมพูเรืองแสงค่ะ
Oh my god, what is that?
ออกไปสัตว์
โอ๊ยด้วยด้วย
Occupation Occupation
อีควาย
มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน
แฟนฉันอะชื่อว่าจอมค่ะ
อ่ะตบมันเลย อย่าให้มันเท่เลย
คุณทำได้ คุณทำได้ คุณทำได้
อย่ามาจับตัวฉันสกปรก
อย่ามาเก่งกับกูนะ อี
โง่
เริ่มเหงาแล้วตรงเนี้ย ไม่ได้เริ่มอะเหงามาตั้งนานแล้ว
มึงมานี่ มาให้กูตอบให้หนำใจ
อีควาย
เป็นไงล่ะห้ามไม่ได้ละสิ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่มีงานรวยๆ ตายไปเราอะไรไปไม่ได้นะคะ ที่ส่งพี่แคน